ที่ยงเจริญของเรามีบริการที่หลากหลาย เช่นอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย
ไอ้สินค้าพวกนี้มันอยู่ตรงไหนนะพอดีหาไม่เจอเลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อพอดีพี่มาซื้อของครับแต่ว่าไม่เคยมาซื้อที่นี่เลยอ่ะ พี่ไม่รู้ว่าของที่รายการที่ได้มามันอยู่ตรงไหนบ้างอะครับ
ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวหนูช่วยจัดให้นะคะ
โอ้ดีจังเลยมีจัดของให้ลูกค้าด้วยงั้นพี่รบกวนให้น้องช่วยจัดของให้พี่หน่อยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งรอที่มุมรับรองลูกค้าได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
คุณลูกค้าคะหนูจัดของให้คุณลูกค้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้ารอเรียกชำระเงินได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณน้องมากเลยนะครับพนักงานที่นี่นี่จัดของได้ไวจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ยงเจริญให้บริการลูกค้าที่แตกต่างจากที่อื่น คือ บริการรับจัดสินค้าให้ลูกค้า จะลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ เราก็ยินดีให้บริการเหมือนๆกันนะครับ